ยินเสียงนี้แล้วนะครับ เดินออกมาข้างทางมารับข้าวสารอาหารแห้ง และน้ำเครื่องดื่มนะครับ จากพรรคพลังชลนะครับ มาบริการพี่น้องชาวโคกเพราะนะครับ ด้านหน้านะครับ ออกมาโบกมือนะครับโบกไม้นะครับ ต้องการข้าวสารอาหารแห้ง และน้ำเครื่องดื่มนะครับ นะครับ
เอาเดี๋ยวเขาจะเดินออกมาเนี่ย
แอบ แป๊บ นะครับ หมู่บ้านด้านในนะครับ เดินออกมาเอาข้าวสารอาหารแห้งนะครับ จากพรรคพลังชลนะครับ พี่น้องครับ นะครับ หน่วยทหารก็ของเราก็มานะครับ กองทัพบกนะครับ ก็ได้นำน้ำมาพร้อมกับพรรคพลังชลนะครับข้าวสารอาหารแห้งและน้ำเครื่องดื่มนะครับ ก็เดิน มารับได้นะครับ ที่รถบริการของพรรคพลังชลนะครับพี่น้องครับ นะครับ บ้านช่องนะครับที่อยู่ด้านในนะครับที่น้ำท่วมนะครับเดินออกมาเอาข้าวสารอาหารแห้งนะครับ